โอ้โห เด็กผีคงไม่มีอะไรใกล้ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะสำหรับการเสริมทีมของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะคนแรกที่น่าจะใกล้เปิดตัวเต็มที่แล้วก็คือโจชัว เซิร์กซีนั่นเอง เมื่อคืนมีอัปเดตสำคัญเกิดขึ้น รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับ ต้องบอกว่าตำนาน 48 ชั่วโมงคนใหม่ของแมนยูได้เกิดขึ้นอีกหนึ่งดีลแล้วนะ หลังจากล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งของเดอะแอตแลนติกได้ออกมารายงานว่าแมนยูใกล้ที่จะปิดดีลโจชัว เซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากโบโลญญาเพราะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะและค่านายหน้าของเอเย่นได้แล้ว ทำไมมันช้าจัง here we go วันนี้เลยได้ไหม แต่ว่าสาเหตุที่ดีลนี้ยังไม่จบสักทีเนี่ยเดวิดออนสตีนก็รายงานเพิ่มเติมว่าทางแมนยูกำลังตัดสินใจเรื่องการจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ 34 ล้านปอนด์เพราะถ้าหากจะบังคับใช้เงื่อนไขนี้สโมสรจะต้องจ่ายเงินแบบเต็มจำนวนในครั้งเดียว ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสภาพคล่องด้านเงินสดของสโมสรทำให้ในตอนนี้ทัพปีศาจแดงเลยพยายามหาข้อสรุปกับโบโลญญาว่าจะจ่ายเป็นค่าฉีกสัญญา หรือจะตกลงค่าตัวที่เหมาะสมระหว่าง2สโมสรแทน เพราะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้ว ถ้าทุกอย่างตกลงกันได้ดีลนี้ก็จะจบลงทันที เอาพูดคุยกันให้เรียบร้อยหาข้อสรุปที่ดี ค่าฉีกสัญญาเนี่ยมัน 34 ล้านปอนด์ถ้าจะจ่ายค่าตัวใหม่ก็เพิ่มไปอีก 1 ล้านปอนด์ก็ได้เป็น 35 แล้วก็ขอแบ่งจ่ายสัก 2 งวด และถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดโจชัว เซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปี ว่าที่นักเตะใหม่ของแมนยูน่าจะได้เปิดตัวกับทัพปีศาจแดงในอีกไม่ช้า เพราะฉะนั้นพี่อ้นจะพาเด็กผีทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวกันสักหน่อยครับ โดยหัวหอกเจ้าของความสูง1เมตร93 เซนติเมตรเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งกับอะคาเดมี่ของเฮเคลินเกนสโมสรในบ้านเกิด จากนั้นก็ไปอยู่กับเดนฮาร์ก เฟเยนูร์ดและบาเยิร์นมิวนิกก่อนก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของเสือใต้ได้ในปี 2019 แล้วก็โดนส่งให้ปาม่ากับอันเดอร์เลดยืมตัวไปใช้งาน สุดท้ายเขาก็ถูกขายให้โบโลญญาในปี 2022 ซึ่งผลงานของโจชัว เซิร์กซีในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเขาทำประตูแรกให้โบโลญญาได้ในเกมที่พบกับนาโปลีเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมปี 2022 และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงสนามในเซเรียอาไปแล้ว 53 นัดทำได้ 13 ประตู โดยฤดูกาลก่อนเซิร์กซี่ยิงไป 11 ประตูและทำอีก 5 แอสซิสต์ให้โบโลญญาจนเป็นดาวซัลโวของทีมช่วยให้สโมสรจบอันดับที่ 5 คว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จส่วนสไตล์การเล่นของโจชัว เซิร์กซีนั้นตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าตัวเคยได้รับการยกย่องว่าจะเป็น new โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพราะเป็นกองหน้าที่รูปร่างใหญ่แต่ก็มีความเร็วและทักษะที่ยอดเยี่ยมเล่นลูกกลางอากาศได้ดีรวมทั้งมีไหวพริบหาพื้นที่ได้ดีและจบสกอร์ได้ดีอีกด้วย อย่าเป็น new อะไรเลยมึงเป็นโจชัว เซิร์กซีของมึงนี่แหละพอแล้วแค่อย่าเป็น new อองโตนี่มักซิยาวก็พอคือถ้าดูจากกระแสข่าวในช่วงนี้นะตามสื่อใหญ่ๆที่น่าเชื่อถือก็พูดไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าดีลนี้ใกล้จบแล้วเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายในการตกลงว่าจะจ่ายเงินแบบไหนเท่านั้นเองนะคงไม่มีรถผ้าป่าคว่ำคงไม่มีอะไรผิดพลาดคงไม่มีโดนปาดแน่ๆแล้วถ้าเกิดเซิร์กซีย้ายมาแมนยูใส่เบอร์ 9 ไปเลยเพราะตอนอยู่โบโลญญาก็ใส่เบอร์ 9 เช่นกันตอนนี้ว่างแล้วนี่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใส่ได้เลยเนาะซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปนะว่าแมนยูเนี่ยจะปิดดีลนักเตะเนเธอร์แลนด์ 2 คนในคราวเดียวได้หรือเปล่าตำแหน่งกองหน้าก็คือโจชัว เซิร์กซีนะอันนี้ใกล้สุดๆแล้วที่จะปิดดีลกันได้ส่วนทางฝั่งเซนเตอร์แบ็กก็คือมาไทเดลิกทิศทางการพูดคุยการเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นถ้าเอามาได้ทั้งคู่ก็เอามาเลยอย่าได้รอช้าเด็กผีคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ